สวัสดีมากครับ ต้อนรับทุกคนเข้าสู่อาเขต Run เกมส์กันอีกเฮาแววนะฮะ กับการลุ้นระทึกประดุจดังท่านผู้นั้นได้กินกุ้งโชว์โอ้ยมันสุดปอดจริงๆพ่อไอ้ในคลิปนี้เราจะมาลุ้น feature card ไปด้วยกันเหมือนเดิมนะครับ เพิ่มเติมคือครั้งนี้มาอย่างกับทัวร์จีน เพราะว่าน้องโคแกจัดมานี่แบบโอ้โหกะเอาเราจนในคราวเดียวกันเลยนะครับ กินกุ้งโชว์เราจะทำมาแล้วครับทุกคนฮะนับภาษาอะไรกับการเปิดการ์ดโชว์แค่นี้ <laughs> จะบินเลยวะพูดไปก็เสียวไปนะครับเออ และอีกหนึ่งเรื่องสำคัญครับ โอ้โห เกือบลืมเรื่องนี้นี่พลาดไปซะไม่ได้เลยทุกคนครับ ก่อนจะไปดูว่ามีใครมาบ้างทุกคนครับหนึ่งไลค์หนึ่งคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะฮะทักทายส่งพลังมาให้กับผมหน่อยนะครับ แล้วก็ถ้าพร้อมกันแล้วก็ลุยไปด้วยกันเลยครับ มา มาดูซิว่ามีใครมากันบ้างนะครับ นี่ครับ Club Selection โอ้โหแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับโอ้โหไม่เปิดนี่ไม่ใช่อาเขตอย่างแน่นอนนะฮะ โอ้โหหวานเจี๊ยบรวมไปถึงเอเวอร์ตันนะครับ โรดิเกรสใช่ไหมลิเวอร์พูลนี่ก็ต้องเปิดครับ เลสเตอร์ไม่อยากเปิดแต่จำเป็นต้องเปิด <laughs> ดันมาเสมอแมนยูซะได้นะครับ โอ้โหแต่ก็เปิดหมดแล้วครับ ยกเว้นไอ้นี่ครับ Iconic Moment <laughs> ไม่เอานะฮะ โอเค อ่า ได้บอลฟรีมานะครับ เดี๋ยวเราเปิดบอลทองฟรีกันก่อนนะครับ มับเข้าให้ครับ เอาเลิกเอาชัยอย่างเช่นเคยครับทุกคนฮะ อืม ปึ๊บ ขอแค่ไม่ซ้ำนะครับ เป้าหมายสำหรับเราในคลิปนี้นะฮะ อืม นี่ครับ เปิดหลอกโคนามิ อีกหนึ่งตัวบอลทองนะครับ อืม ตำนานจากโรม่านี่ผมมีเกือบครบแล้วนะครับ ก็ไม่เปิดดีกว่านะครับ เออก็อังกฤษ คือจริงๆแล้วผมขี้เกียจเติมเพิ่มบอกเลย <laughs> มันมีอยู่แล้วนะครับ เปิดไปมันก็ได้ตัวเดิมเหมือน อ่า ครั้งที่แล้วที่ใช้ จี พี เปิดอะภาพออกมาบอกรอนะครับ แต่ก็เปิดเอามันไปอย่างนั้นเองนะครับ โอ้ยเมนดิสันมา โอเค Club Selection ครับ อันนี้บรูโน่ เฟอร์นันส์นะครับ ไม่ต้องลุ้นครับ ได้มานะครับ ได้ฟรีมานะครับ อืม พี่ถั่วงอกครับ โอ้รองเท้าสวยดีนะฮะ หมายเลขสิบแปดครับ อืม เป็นไง เตตัดเริ่มต้นที่ แปดสิบเก้า ครับมิดฟิลด์ตัวรุกครับ อืม มาเริ่มกันที่ขวัญใจผมเลยครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดขอแค่ไม่ซ้ำนะฮะใครก็ได้ครับ อืมอยากได้กองหลังนะ ใครก็ได้ครับขอแค่ไม่ซ้ำครับปรับตัวแรกทุกคนครับ พลังมาฮะทีมงานวัดแบบนี้ มาที่เกาะอังกฤษและเท้าขวา ผิวขาวขาวแบบนี้ หมายเลขห้าครับกองหลังครับพ่อหัวแตงโมครับ โอ้นี่มันบักแตงโมไม่ใช่ครับ <laughs> แฮร์รี่แม็กไกวร์ครับ status เริ่มต้นที่ แปดสิบแปด เซนเตอร์แบ็คครับเอาครับโอ้โห ใช้ไม่ใช้ค่อยว่ากันครับแต่ว่าเอาครับนักเตะแมนยูยังไงผมก็เก็บอยู่แล้วฮะ อืมตัวต่อไปขอแค่ไม่ซ้ำครับ อืมคาวานี่อ่ะก็ได้นะไม่ว่ากันนะครับ ปือตัวที่สองอย่าซ้ำครับ เอ๋ ปอลป็อกบามาทุกคนไม่ซ้ำแล้วครับโอ้โห เฮ้ย เอาเรื่องครับปอลป็อกบาฮะ ยังงงแงอยู่ไหมล่ะพ่อ status เริ่มต้นที่ แปดสิบแปด ครับมิดฟิลด์ตรงกลางครับพอลบล็อกบาครับไอหนวดปลาหมึก โอ้ไม่ซ้ำครับแล้วก็โอเคนะครับ ตัวที่สามครับใครก็ได้ครับขอแค่อย่าซ้ำครับ คาวานี่ก็ได้นะผมก็ชอบอยู่นะ มับเข้าให้ครับแพ็คแรกของเราครับ จะเกลือหรือว่าไม่เกลือครับ เท้าเขียว ผิวดำเบอร์หกไอ้ เหยียดเปียด <laughs> ไอ้พ่อปอกบา มึงไปสโมสรอื่นเถอะพ่อ <laughs> มาทำไมสองสามรอบเพราะคุณให้ไม่กลัวโควิดกันหรือไงตอนนี้นะฮะเดี๋ยวก็กินกุ้งซะหรอก มาครับเอเวอร์ตันครับขอแค่ไม่ซ้ำครับโอ้โหแพ็คแรกเกลือครับซ้ำครับไอสัตว์ <laughs> ขออภัยที่หยาบคายครับหมายเลขเจ็ดริชาริสันครับใช่ไหม อืม ริชาริสันครับหมายเลขเจ็ดครับนี่ฮะโอ้โห แพ็คแรกซ้ำแพ็คที่สองอย่าซ้ำนะครับ status เริ่มต้นที่แปดสิบเก้าครับตัวรุกทางฝั่งซ้ายครับ อืม ดูท่าแบบเอาเรื่องนะครับ มาตัวต่อไปครับ อย่าซ้ำครับ <laughs> เริ่มใจเสียครับแพ็คแรกแม่งซ้ำเลยครับผมนี่โอ้โหปวดตับ มับเข้าให้หมายเลขห้าไม่ซ้ำครับ ใครครับเนี่ยพ่อ อืม โอ้หน้าใส่กิ๊กมาเลยพ่อคุณเอ้ย เออ ไมเคิลคีนครับเซนเตอร์แบ็ก status เริ่มต้นที่ แปดสิบห้า แล้วตะโกนบอกว่าจะแดกกุ้งสุกหรือดิบหาพ่อมึงเหรอมันไม่ใช่ประเด็น ไม่ใช่แล้วนะครับ ผมขอโทษ <laughs> ตัวที่สามครับ อย่าซ้ำครับปรับเข้าให้ครับ อือโอ้โหใจตุ๊บตุ๊บต่อมๆครับจังหวะนี้อืมใครละพ่อ เดี๋ยว หมายเลขหกไม่ซ้ำแล้วครับ โอ้ได้เรียงกันเลยนะห้าหกเจ็ดครับทุกคนครับ หมายเลขฮะ โอ้ย ใครละเนี่ย อันเลนครับ มิดฟิลด์ตัวรับ status เริ่มต้นที่ แปดสิบแปด โอเค ไม่ซ้ำครับ โอ้ยโล่งอก มาถึงลิเวอร์พูลกันบ้างครับ อันนี้ก็ขอแค่ไม่ซ้ำนะครับ โมซาร่านี่พลังสูงสุดแล้วใช่ไหมในแพ็คอ่าของวันนี้นะครับ มับตัวแรกเป็นใครครับทุกคนฮะ อืม อืด มาที่เท้าขวา หมายเลขเก้าขวัญใจเด็กหงครับ ฟีโน่ครับ ทุยนั่นมันมอเตอร์ไซค์ครับ <laughs> ฟีมิโน่ครับ นี่ฮะโรเบโตฟีมิโน่ครับ status เริ่มต้นที่ เก้าสิบเอ็ด เลยนะครับสำหรับกองหน้ารายนี้ครับ โอเคตัวแรกมาแล้วครับ พอฮะตัวเดียวนะครับ ไม่ต้องมาซ้ำครับขอร้อง <laughs> มาซาร่าอ้าปากอยู่ตรงนั้นทำไมไม่มาตรงนี้ อืม ปืดโอมจงมาและเท้าเท้าซ้าย รองเท้าเขียวๆหมายเลขสิบเอ็ดโมซาร่ามาครับทุกคนครับ โอ้โห นี่ฮะอาบังครับ มาครับผมโมซาร่าครับ status เริ่มต้นที่ เก้าสิบสอง เลยนะครับ ตัวรุกทางฝั่งขวาครับ โอ้โหเมื่อกี้ริชาร์ดิสันฝั่งซ้ายใช่ไหมซ้ายหน้าขวามาแล้วครับ เราได้ครบครับ อืมตัวสุดท้ายขอแค่อย่าซ้ำครับ ใครมาก็ได้ครับ อืมโจตงโจต้าอะไรก็มาเหอะนะครับ ยังไม่มีผมไม่มีนะโจต้าเนี่ยนะครับ มาครับหมายเลขอะไรวะนะยี่สิบอะไรวะนะ ยี่หมายเลขยี่สิบใครอะ เท้าเขียว เขาคือใครไม่ซ้ำแล้วครับทุกคนฮะ ไอเด็กหน้าละอ่อนผู้นี้คือ เดี๋ยวก็โจต้าครับไม่ซ้ำครับโอ้โหนี่ตัวรุกทางฝั่งซ้ายขวากลางมาหมดเลยว่ะนะฮะ status เริ่มต้นที่ แปดสิบห้า ครับ โอ้สวยเลยมาเน่ไม่มาเหรอไม่มีนะไม่น่าจะมีนะครับ ได้โจต้ามาครับทุกคนครับไม่ซ้ำครับโอ้โหแล้วกำลังเซิร์งอยู่เมื่อกี้ <laughs> โอเคแพ็คสุดท้ายครับจากเลสเตอร์ครับผมไม่อยากได้ครับผมเคืองนะฮะ โอ้อุตส่าห์นำสองรอบตามติดเสมอจนได้นะครับอืม มาใครก็ได้แค่อย่าซ้ำครับ วาร์ดี้มามาก็ได้เอามานะครับ เหมือนจะไม่งอนะแต่ก็งอนะครับ <laughs> หมายเลขสิบห้าครับ อืม ใครล่ะพ่อ โอ้โหเฮียนี่มันยิงแมนยูด้วยครับทุกคนครับบรานส์ครับผม <laughs> ตัวริมเส้นทางฝั่งซ้ายครับ status เริ่มต้นที่ แปดสิบห้า และท่านี้สงสัยอยากกำลังยิงแมนยูครับ เวนจริงๆโอ้โหเจ็บปวด อ่ะมาเถอะอย่าซ้ำแล้วกันนะครับ อืด หมุนมาที่เกาะอังกฤษ และไปที่บอลทองกูเสียร้อยทองเพื่อบอลทองเนี่ยนะเย็ดเปียด หมายเลขยี่สิบแปด โอ้โห โอ้ย มันใช่เรื่องไหมเนี่ย คริสเตียนฟูชกองหลังฝั่งซ้าย status เริ่มต้นที่แปดสิบสามครับโอ้โหไอ้อ้วน โอ้เกลือครับเปิดฉากด้วยเกลือแล้วปิดท้ายด้วยเกลือต่อครับผม <laughs> ตัวสุดท้ายนี่ถ้าซ้ำนี่คือบรรลัยเลยนะผมบอกเลยนะฮะ <laughs> มับเข้าให้ โอ้ไม่ซ้ำแล้วครับนี่ฮะได้ผีน้อยชไมเคิลนะครับ อืมโอเคครับไม่ซ้ำครับ เฮ้ย อย่างน้อยก็เป็นลูกชายปีเตอร์แล้ววะนะครับนี่ครับแคสเปอร์ชไมเคิลนะครับ status เริ่มต้นที่แปดสิบเก้าครับ เจอไปสองตรงแต่ก็ไม่แพ้ครับ เหมือนมีความเจ็บปวดอยู่ในน้ำเสียงนะครับโรม่าไม่เปิดครับ ผมมีหมดแล้วอ่ะนะครับทุกตัวละตำนานเนี่ยนะครับ โอเคครับทุกคนครับและนี่คือทั้งหมดทั้งมวลของผมในสัปดาห์นี้ในวันนี้ครับโอ้โห ส่วนตัวเลยนะครับผมบอกเลยว่าเกลือนะครับได้ป๊อกบาซ้ำคือเกลือนะครับถ้าแพ็คเป็นยูไม่ซ้ำอันนั้นผมถือว่ารอดนะครับแต่ว่าโอ้โหวันนี้ดวงไม่ค่อยดีนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆได้ใครไม่ได้ใครนะฮะอย่าลืมนะครับคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับมาขิงมาอวดมาทักทายถมถุยผมได้เลยนะครับเอาแบบสนุกสนานขำๆแบบพี่แบบน้องแบบคนรักกันนะครับใครที่เพิ่งมาเจอกันครั้งแรกปะกันครั้งแรกอย่าลืมกด subscribe ไว้ให้กับผมด้วยละกันนะครับคลิปนี้ผมไปก่อนแล้วขอบคุณมากครับสวัสดีมากครับเฮ้ยเข้มปีหมีควายว่ะโอ้ ไม่หวานเจี๊ยบเลยอะไม่น่ารักอะ